วันนี้กูจะบอกให้นะเว้ยเต็มที่เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
สุดยอดเลยว่ะ
แบบนี้ต้องเรียกว่าเฮียบอสและทั้งหล่อทั้งใจดีแถมยังสปอร์ตอีกอะโอ้
เอ่อขอโทษนะคะ ขอเช็คบิลก่อนได้ไหมคะ
ก็ได้จ้ะรูดบัตรนะ กูจะบอกให้นะเว้ยกับข้าวมื้อนี้ก็แค่เศษเงินกูเดี๋ยววันหลังกูจะพาไปกินที่ตึกมหานครดูวิวสวยๆธรรมชาติทัก
ลูกค้าคะ บัตรรูดไม่ได้อะค่ะ มันไม่มีเงิน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเงินมันหายไปไหนหมด
เอาก็เงินในบัตรเนี่ยมันเป็นเงินของหนูแล้วอีกอย่างอ่ะพ่อหนูเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินหนูก็เลยโอนให้พ่อหมดเลย นี่พี่บอสพี่เองก็เพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่หรอเศษตังค์แค่เนี้ยพี่ก็น่าจะมีมั้ง เอ้า รีบเช็คบิลสิน้องเขารอพี่อยู่เนี่ย
เฮียบอสรวยขนาดนี้ยังใช้เงินเมียอยู่อีกเหรอวะ
อ๋อเปล่าคือ กูกับตั๊กเป็นแฟนกันไงแล้วใช้กระเป๋าตังค์เดียวกันเอ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเคลียร์เอง ช่วงนี้ตั๊กเป็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นเหมือนเดิมเลย นับวันยิ่งเอาใหญ่แล้วนะ
มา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 หมดแก้วเว้ย เอ้ย <laughs> เฮ้ยบอสคนอื่นเขาหมดแก้วกันหมดแล้วนะเว้ยมึงเหลือไว้ทำไมครึ่งแก้ววะมึงเก็บไว้เลี้ยงป่ามึงไปเปิดบ่อปลาเลยไป
กูไม่ไหวว่ะกูเมาแล้วอ่ะ
โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
โอ้ยพี่ชรัก กินแทนไม่หน่อย
พี่บอส พี่จะให้หนูดื่มแทนพี่ได้ยังไงในแก้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เบียร์นะแต่มันยังมีมิตรภาพของความเป็นเพื่อนที่เขามีต่อพี่แล้วถ้าหนูดื่มแทนพี่แบบเนี้ยก็เท่ากับว่าหนูกำลังทำลายมิตรภาพของพวกพี่อยู่นะ เฮ้ยทำไมถึงเมาขนาดนี้เนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่บอส นี่ทำไมถึงดื่มหนักขนาดนี้ ครั้งก่อนก็ดื่มจนเลือดในกระเพาะเนี่ยออกจนต้องหามส่งโรงพยาบาลนี่ยังไม่หลาบอีกหรือไง
โอ้ยอย่ามาสั่งสอนพี่ดิ พี่ไม่ได้ดื่มเพื่อความเมาเว้ยพี่ดื่มเพื่อมิตรภาพหนูไม่เข้าใจหรอกหนูไม่มีเพื่อนไงอ๋อถ้ามีเวลาว่างมากนักนะเอาเวลาเนี่ยไปดูแลหนังหน้าตัวเองได้ปะ หน้าอย่างกับจะช่วยในที่อยู่ตื่นมากลางคืนหัวใจแทบวาย นอนวัว
เอ้ยตามพูดถูกเว้ยมึงดื่มเลยดื่มเลย กินเลยกินเลยกินเลย
กินสิ
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วเอ้ยเก่งมากเว้ยเพื่อนสุดยอดสุดยอดมากินกันต่อเว้ย
มาแล้ว
เฮ้ยไหนวันนี้จะเอาอะไรมากู้หน้าโทรมให้ฉันเนี่ยรีบเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ดิ นี่ เนี่ยครีมกันแดดลิกิ
ตัวนี้ใช้ดีจริงๆเหรอแก
ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ
งั้นดีเลยช่วงนี้เนี่ยฉันต้องออกแดดบ่อยอ่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อมาตุนไว้สักสิบหลอดแล้วแหละ
จะซื้อทำไมให้มันสิ้นเปลืองอ่ะ รอบก่อนพี่เอาตัวเทสจากบริษัทมาให้แล้วนี่ก็ยังใช้ไม่หมดแล้วเงินเดือนก็นิดเดียวทำไมใช้เงินฟุ่มเฟือยขนาดนี้อ่ะ รวยมากมั้ง
หนูใช้เงินตัวเองซื้อพี่จะมายุ่งอะไรด้วยถ้าว่างมากเนี่ยก็เอาเวลาไปหาวิธีมาใช้หนี้บัตรเครดิตดีกว่าไหมแล้วครั้งเนี้ยหนูไม่ช่วยพี่ใช้หนี้แล้วด้วย พี่บอสพี่เห็นกล่องพัสดุที่หนูวางไว้บนชั้นนี้ปะมันเป็นกล่องเสื้อผ้าที่หนูซื้อมาใหม่อ่ะ
อ๋อเสื้อผ้าเหรอ คือพี่ตีกลับไปแล้วอ่ะ ก็เสื้อผ้าที่หนูสั่งมาในเน็ตถูกกว่าตั้งเยอะ คราวหน้าถ้าจะสั่งอ่ะไปดูในเน็ตให้ดีก่อนนะมันก็คุ้ม
พี่บอส แต่ไอที่พี่บอกว่าถูกๆอ่ะมันเป็นของก๊อปทั้งนั้นเลยนะแล้วทางเนื้อผ้าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยมันต่างกันมากเลยพี่จะให้หนูใส่ยังไงอ่ะ
ก๊อปแล้วใส่ไม่ได้อะ ถึงหนูจะใส่ของแท้เนี่ยก็ไม่มีใครดูออกหรอกว่าหนูใส่ของแท้ มันอยู่ที่ไม้แขวนเว้ย แต่สภาพอย่างหนูเนี่ย ของก๊อปก็เหมาะละ ประหยัดดี
แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มี
ที่รัก เอาสมุนไพรไปต้มให้พี่หน่อยสิรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลยอยากจะบำรุงซะหน่อย
หนูเอาหม้อต้มยาทิ้งหมดแล้วอะ ถ้าพี่จะกินเนี่ยก็ไปหาพวกวิตามินกินเอาเองก็แล้วกันหนูไปหาเพื่อนละ
เอาเดี๋ยวสิ เอาเฮ้ย ทำไมซุ่มซ่ามขนาดนี้เนี่ยฮะให้ถือมาแค่นี้ยังทำหกเลยมันแพงมากนะเว้ย ไอ้สมุนไพรเนี่ยมันต้องกินตามสัดส่วนถ้าไม่กินตามสัดส่วนมันก็ออกฤทธิ์ไม่เต็มที่แล้วแม่พี่กินเข้าไปมันจะได้ประโยชน์อะไรวะ ไปต้มใหม่ให้เดี๋ยวนี้
เออทุกคนเดี๋ยววันนี้ฉันขอตัวก่อนนะเดี๋ยวก็ตามสบายกันได้เลยมีเสี่ยบอสอยู่ทั้งคนเนี่ยไม่ต้องกลัวจ้ะ
โอเคโอเค โชคดีโชคดี เออเต็มที่นะเว้ยตามสบายเดี๋ยวกูไปกัน
โอเคโอเคโอเคไปไป
โอเคเว้ย เออ
ไปไป
นี่ ช่วงนี้เป็นไรชอบเมินพี่จังเลยวะแล้วก็ชอบหักหน้าพี่ต่อหน้าเพื่อนพี่ด้วย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหนูเป็นคนเสียสละให้พี่ตลอดเพราะงั้นน่ะหนูมีสิทธิ์ที่จะเลิกทำอย่างนั้น แล้วหนูจะใช้เงินของตัวเองยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของหนูปะ เมื่อก่อนที่หนูเปนั่นเปนี่ให้พี่เนี่ยเป็นเพราะหนูยังรักพี่ไง แต่ว่าตอนเนี้ยหนูเลิกโง่แล้ว
นี่ พูดจาลองปากหน่อยสิ คิดว่าสารรูปอย่างหนูเนี่ย ถ้าเลิกกับพี่ไปใครมันจะเอา
โทษนะคะนี่คิดว่าตัวเองหล่อมากเลยเหรอไอ้ที่เราได้คบกันเนี่ยเป็นเพราะว่าหนูให้โอกาสพี่ต่างหาก ได้งั้นเดี๋ยวหนูจะให้โอกาสพี่เนี่ยได้พิสูจน์ความหล่อของตัวเองเลย เลิกกันเถอะ ฉันไม่เคยกลัวที่ต้องตัดใครออกจากชีวิต เพราะฉันคบทุกคนด้วยใจ เพราะงั้น เมื่อฉันต้องถีบใครออกจากชีวิต คนคนนั้นคือส่วนเกินค่ะ
คนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ